สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ คลิปนี้ก็เจอกับลุงเนียงอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ลุงเนียงก็ได้เอาสูตรหน่วยล่าง2สูตรนะครับ ชนแล้วมาเอามาฝากท่านผู้ชมนะครับ ซึ่งก็เป็นสูตรเก่าทั้งสองสูตรที่ได้ลงให้งวดที่ผ่านมานะครับ ก็ซึ่งตัวที่ชนก็มานะครับสองสูตรนี้เป็นสูตรเก่านะครับ เพราะฉะนั้นลุงเนียงก็จะพูดถึงเฉพาะผลการคำนวณนะครับ แล้วก็ตัวชนนะครับ แล้วก็ตัวออกมานะครับ ส่วนวิธีการคำนวณนะครับ ลุงเนียงจะไปบอกอีกทีก็ท้ายๆคลิปนะครับ แต่ไม่น่าจะมีปัญหานะครับ ถึงแม้ลุงเนียงจะไม่บอก เพราะว่าแต่ละงวดนั้นลุงเนียงได้ขีดไว้นะครับ ขีดปากกาสีแดงไว้นะครับ ว่าตัวไหนบวกกับตัวไหนบวกกันกี่ครั้ง แล้วก็บวกกับเลขอะไรแล้วก็นั้นเท่าไหร่นะครับ มันบอกอยู่แล้วก็แคปหน้าจอไปทำดูนะครับ แต่ถ้าใครไม่อยากทำก็รอลุงเนียงทำให้ดูนะครับท้ายๆคลิปนะครับ เอาละครับก่อนอื่นนะครับ ตามธรรมเนียมเราก็มาดูคำเตือนก่อนเช่นเคยนะครับคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกตัวเลขเป็นแค่แนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการเล่นพนันทุกชนิด ขอบคุณครับทีนี้เราก็มาเข้าเรื่องกันเลยนะครับว่ายังไงว่าจะไม่บอกวิธีการคำนวณว่าจะไม่อธิบายให้ฟังแต่ก็อธิบายสักหน่อยนะครับ แต่การคำนวณจริงๆ เดี๋ยวจะไปทำไอ้งวดสุดท้ายให้ดูนะครับสูตรที่1นั้นนะครับ ใช้หลักหน่วยบน 2 ครั้งนะครับ บวก หลักหน่วยล่าง 1 ครั้งแล้วก็บวก 8 คงที่นะครับ ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่นั้นเอาผลลัพธ์มาบวก 3 แล้วก็บวก 3 นะครับ สูตรที่2นะครับใช้หลักร้อย 2 ครั้งนะครับ บวกหลักหน่วย 1 ครั้งนะครับ แล้วก็มาบวกกับหลัก 10 3 ตัวหมุนครั้งที่ 4 นะครับ 3 ครั้งแล้วก็บวก 4 คงที่นะครับ ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่นั้นให้เอาผลลัพธ์มาบวก 1 แล้วก็บวก 2 นะครับ มาดูสูตรที่ 1 ผลการคำนวณได้ 925 นะครับ สูตรที่ 2 ได้ 8 9 1 นะครับ ทั้ง 2 สูตรนะครับ ชนกันตัวเดียวก็คือ 9 นะครับ ชน 9 ต่อมา 2 ตัวล่างที่ออกก็คือ 59 นะครับ หลักหน่วยก็คือ 9 ก็เข้าที่เลข 9 นะครับ งวดต่อมานะครับ สูตรที่ 1 ได้ 703 สูตรที่ 2 ได้ 902 นะครับ ทั้ง 2 สูตรชนกันที่ เลข 0 นะครับ ตัวเดียวนะครับ ต่อมา 2 ตัวล่างที่ออกก็คือ 00 นะครับ หลักหน่วยก็คือเลข 0 ก็เข้าที่เลข 0 นะครับ งวดต่อมานะครับ สูตรที่ 1 ได้ 258 นะครับ สูตรที่ 2 ได้ 124 นะครับ ทั้ง 2 สูตรนะครับ ชนกันที่เลข 2 นะครับ ตัวเดียวนะครับ ต่อมา 2 ตัวล่างที่ออกก็คือ 32 นะครับ 32 หลักหน่วยก็คือ 2 ก็เข้าที่เลข 2 นะครับ อันนี้เป็นสูตรหลักหน่วยนะครับ ไม่ใช่หลัก 10 นะครับ เป็นสูตรหลักหน่วยนะครับ อันนี้ ต่อมางวดต่อมานะครับ สูตรที่ 1 ได้ 814 นะครับ สูตรที่ 2 ได้ 780 นะครับ ทั้ง 2 สูตรชนกันที่ เลข 8 นะครับ ตัวเดียวนะครับ เลข 8 ตัวเดียว ต่อมา 2 ตัวล่างที่ออกก็คือ 38 นะครับ หลัก หน่วยก็คือ 8 ก็เข้าที่เลข 8 นะครับ งวดต่อมานะครับ สูตรที่ 1 ได้ 814 นะครับ 814 สูตรที่ 2 ได้ 124 นะครับ ทั้ง 2 สูตรนะครับ ชนกันที่เลข 1 และก็เลข 4 นะครับ 2 ตัวนะครับ ชนที่เลข 1 แล้วก็เลข 4 นะครับ 2 ตัว ต่อมา 2 ตัวล่างที่ออกก็คือ 6 1 นะครับ หลักหน่วยก็คือเลข 1 ก็เข้าที่เลข 1 นะครับ งวดต่อมานะครับ สูตรที่1ได้5 8 1นะครับ สูตรที่2ได้8 9 1นะครับ ทั้ง2สูตรชนกันที่เลข8แล้วก็เลข1นะครับ2ตัวนะครับชน8กับ1นะครับต่อมา2ตัวล่างที่ออกก็คือ2 1นะครับ2 1หลักหน่วยก็คือ1ก็เข้าที่เลข1นะครับ งวดต่อมานะครับ สูตรที่1ได้5 8 1นะครับ สูตรที่2ได้2 3 5นะครับ ทั้ง2สูตรนะครับชนกันที่เลข5ตัวเดียวนะครับ ชนกันที่เลข5ตัวเดียวนะครับ ต่อมา2ตัวล่างที่ออกอะไรครับ ออก5 1นะครับ ปรากฏว่า เลข5ตัวเดียวที่ชนงวดนี้นะครับมันไม่ไปหลักหน่วยนะครับมันมาที่หลัก10นะครับ ก็ยังถือว่าหลุดนะครับก็ถือว่าหลุดอ่ะแต่ด้วยเครดิตเขายังมาให้เห็นนะครับ ก็ลุงเนียงก็เลยเอามาให้ติดตามต่อกันนะครับ อันนี้นะครับ เป็นสูตรหลักหน่วยแต่มาหลักสิบ นะครับ ก็ถือว่าหลุด แต่ยังไงเขาก็มาให้เห็นก็โอเคนะครับ เอาทีนี้มาดูงวดต่อมานะครับ งวดต่อมา 9มาดูวิธีการคำนวณเลยนะครับวิธีการคำนวณก็9บวกกันนะครับ9หลักหน่วย2ครั้งก็คือ9 9 2 18ก็ได้8นะครับ1 1ครั้งก็ได้1นะครับ8บวก1ก็เป็น9 9บวก8ก็เป็น7นะครับ ก็เป็น7ก็เป็น7นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ7บวก3ก็ได้0นะครับ แล้วก็บวก3ก็ได้3นะครับ ต่อมาสูตรที่2นะครับ2 2ก็เป็น4ก็ได้4 9 1เป็น9ก็ได้9 9 3 27ก็ได้7นะครับ 4บวก9เป็น13 13 13บวก7ก็เป็น20 20บวก4ก็เป็น4นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ4 4บวก1ก็ได้5 5บวก2ก็ได้7นะครับ4บวก1ก็ได้5 5บวก2ก็ได้7นะครับเห็นหรือยังครับว่าชนตัวไหนครับ ขอ เวลาขีดสักแป๊บหนึ่งนะครับ ชนกันตัวไหนครับเห็นหรือยังครับชนกันที่เลข7นะครับตัวเดียวนะครับ ชนกันที่เลข7เลข7ตัวเดียวนะครับท่านผู้ชมครับ ชอบหรือไม่ครับ7สำหรับ7ตัวนี้นะครับ หน่วยล่างนะครับ2สูตรชนที่เลข7ตัวเดียวนะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมนั้นลองนำไปพิจารณาดูนะครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ ซึ่ง7ตัวนี้นะครับ ถ้ามานะครับ มา ก็เป็นหลักหน่วยนะครับ ก็จะเป็น x และก็7จะมีเลขตัวไหนครับมาแทนค่า x ก็ ลองนำไปพิจารณาดูนะครับ เป็นงวดประจำวันที่ 17 เดือนมกราคม 2568 นะครับ เอาละครับ ก็หวังว่าท่านผู้ชมจะลองนำไปพิจารณาแล้วก็ลองนำไปวิธีทำดูนะครับก็อย่าลืมนะครับ ดูแล้ว ถ้าหากว่าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามลุงเนียงไว้ด้วยนะครับ เพื่อ จะได้ เห็นคลิปใหม่ๆที่ลุงเนียงจะได้นำเสนอต่อไปนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้นะครับลุงเนียงก็ต้องขอลาท่านผู้ชมเท่านี้นะครับก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีตังใช้นะครับสำหรับลุงเนียงเองก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ